ขออัปเดตงานหน่อย เห็นว่าปีหน้าจะมีงานหนังตอนนี้คืบหน้าถึงไหนแล้วคะ
ก็ยังรอเขาอยู่เหมือนเดิมค่ะ ใช่
เขามีติดต่อมีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรหรือยัง
มีค่ะคือจริงๆแล้วปีนี้พระมีติดต่อมา2-3เรื่องแหละแต่เหมือนแต่ละอันเหมือนกับว่ากำลังจะถ่ายแล้วแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้ถ่ายอะไรเนี้ยก็เลย ไปมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็มีอันนี้ก็เขาก็บอกว่ายังรออยู่คงถ่ายต้นปีหน้าแต่ว่าพอสรุปเมื่อไหร่เดี๋ยวมาบอกดีกว่าไม่อยากแบบพูดไปแล้วก็มันไม่เกิดขึ้น
มันมีเหตุอะไรที่แบบทำให้ต้องมีการเปลี่ยนหรือว่าหยุด
อ๋อบางทีเหมือนที่ผ่านมากำลังจะถ่ายแล้วแล้วก็ เหมือนมีทะเลาะกับนายทุนอะไรเนี้ยก็เลยจบกันเลยอะไรเนี้ย อะไรประมาณนี้มากกว่า
แล้วเรื่องที่พี่พอลล่าจะเล่นนี้เป็นบทแนวไหนอะไรยังไง
ใช่ ไม่มา <laughs> รอก่อนถ้าสรุปปุ๊บแต่เขาบอกว่าน่าจะประมาณต้นปีแน่ๆค่ะ
มันต่างจากที่เราเคยรับมาหรือเปล่า
ใช่ ก็ต่างนะก็ต่างอาจจะเป็นแนว comedy ไปเลยซึ่งพระไม่เคยทำสามารถจะเป็น romantic comedy อะไรเนี้ย
ก็ต้องรอลุ้นกันอีกปีหน้า
ใช่ถูกต้องค่ะ
แล้วเรื่องงานละครอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะ
ตอนนี้ละครก็มีช่วงนี้มีคนเข้ามาคุยเยอะอยู่เหมือนกันนะพระก็บอกทุกคนว่า ถ้าเจ๋งมากเล่นแน่นอนแต่คือขอแบบให้ดีมากใช่
แสดงว่าตอนนี้บทที่ได้รับมายังไม่โอเคยังไม่ชื่นชอบ
ก็ชอบแต่ว่าอาจจะยังไม่โดนอยากโดนอยากอ่านแล้วก็วางไม่ได้อยากได้แบบนั้นนะคะ
แล้วบทโดนๆที่พอลล่าว่าครับมันเป็นยังไงแนวไหน
ไม่รู้ค่ะพี่ไม่รู้ค่ะพลาจะรู้ในเมื่ออ่านแล้วอ่านปุ๊บเดี๋ยวพี่ก็รู้เพราะเล่น
จำเป็นต้องเป็นนางเอกหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ไม่คือจริงๆก็ไม่จำเป็นนะคะเป็นนางร้ายก็ได้มาเลยใครจะเชื่อไหม
บทบาทไหนก็ได้แต่ขอให้โดนใจ
ถูกต้องคือเราอยากเล่นแล้วสนุกแล้วท้าทายตัวเองอะไรเนี้ยไม่อยากเล่นแบบเหมือนแบบ น่าเบื่ออะไรเนี่ย
ใกล้คริสต์มาสใกล้ปีใหม่แล้วมีวางแพลนจะพาน้องไปเที่ยวที่ไหนไหมคะ
เดี๋ยวคงจะไปอังกฤษค่ะเดี๋ยวจะรวบรวมครอบครัวทุกคนแล้วก็ไปเจอกันใช่
เป็นแบบช่วงไหนคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่
คริสต์มาสปีใหม่เลยค่ะพอดีมีน้องแล้วแบบคงแวะไปแวะมาไม่ได้แล้วต้องแบบว่าเลือกสถานที่เดียวแล้วก็อยู่นิ่ง
คุยกับพี่เอ็ดเวิร์ดเรียบร้อยแล้วเป็นแฟนแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ๆค่ะ
มีเพื่อนๆมาด้วยไหมคะ
เพื่อนๆไม่น่าจะแต่อาจจะมีคนอยู่ละแวกนั้นก็อาจจะมีเจอกันนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นทริปครอบครัวเนอะ
ใช่
โอเคไหมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ